สัรประโยคาวาจรทั้งหลายและบรรดาเพื่อนทิ่สษดสมณีน,นทั้งหลายเวลานี้การสมาทานและกรรมฐานได้ผ่านไปแล้วสำหรับต่อที่นี้ไปเรื่องของตำราก็จบเพราะว่าผมพูดเรื่องมหาปริปทานาสูตรจบมาแล้ว แล้วก็กรรมฐา,านสี่สิบก็จบแล้วเอาปฏิปทาของท่านผู้เฒ่ามากล่าวก็กล่าวแล้วถือว่าเป็นแบบฉบับสำคัญสำหรับบรรดาท่านทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติต่อไปก็เป็นปกิกิคําคำสอนนี่ก็ว่าการเก็บเล็กเก็บน้อยเอามาสอนกันหรือว่ามาแนะนำกัน แต่อันดับต้นเขามันดาท่านหลายจงเป็นผู้ชนะนิวรนไว้เสมอน,นิวรนคืออารมณ์ชั่วย้ายมีในจิตของเราการทรงสมาธิในการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ควบก,กับคำภาวนาและการพิจรารณาตามที่ท่านเห็นว่าสมควรนั่นเป็นของดีและการที่จะมาบังคับว่าจะต้องว่าอย่างนั้นจะต้องคิดอย่างนี้นี่มันไม่ถูกให้เป็นไปตามอธัธยาศัยของท่านวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องที่เกี่ยวกับโทสะให้มีเรื่องเรื่องหนึ่งรายกดขึ้นมาเมื่อเร็วๆนี้ มีคนเขาวิพากษ์วิจารณ์ผมเรื่องงานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์เพราะว่ามีคนเขามาบอกขายรถแต่รถคันนี้จริงๆราคามาตกสองล้านบาทแต่เขามาเสนอขายราคาห้าแสนบาทได้ก็เป็นรถใหม่ ก็ข่าวนี้แพร่สะพัดไปก็มีคนผู้หวังดีมีภาควิจารเข้าไปในแง่ต่างๆแต่ในคำวีภาควิจารนั้นแสดงว่าเป็นผู้ห่วงใหญ่กลายเป็นว่าผมจะถูกต้มบ้างในเดือนการหนึ่งคนอื่นจะมาต้มผมบ้างแล้วก็ไปวีภาควิจารณคนที่เขาไม่ได้ต้มหาว่าจะมาต้มผม ความจริงถ้อยคําที่ได้กล่าวอนนี้มันเป็นการสแสดงออกถึงความห่วงใยแต่อาศัยที่มีกิเลสที่มีอยู่ในใจมากไม่ได้ทราบกับไว้เรื่องท่านหลายเหล่านี้มันจะสร้างความเสียหายหเกิดขนาดไหนรวมความว่าผมเองน่ะเป็นตัวจังไรทำไมจึงไปตกลงในการซื้อรถขันนั้น นี่ข่าวก็จะแพร่สะพัดไปว่าผมนี่มีความร่ำรวยมากเรื่องเงินของสงไปถล่มทลายในการเสรยรถแต่ความจริงรถที่มีทุกคันนี่เป็นรถที่ชาบ้านเขาให้ใช้ชั่วคราวในรถคันนั้นเจ้าของผู้เสมอขายขายผิดราคาเพราะเป็นรถใหม่แก้คงจะเผลอไปราคาทั้งสองล้าน แอบมาเสนอขายห้าแสนบาทผมก็บอกว่ารอเวลาเจ็ดวันเจ็ดวันถ้าปรึกษาหารือกันเห็นสมควรก็จะซื้อแต่การจริงการที่รอเวลาไม่ใช่ผมซื้อผมจะดูว่าคนที่เขาจำนานในการใช้รถเนี่ยมีใครเขาต้องการบ้างในเมื่อเราซื้อไปราคาถูก เอว่าราคามันถูกตัดไปทั้งล้านห้าแสนนี่แ้่เขาซื้อไปจริงๆเมื่อภารก,กิจมันเกิดขึ้นก็ยคได้เขายืมเขาใช้นั่นเองก็มีคนก็เห็นชอบด้วยหลายท่านนักเล่นรถคนที่ตั้งบริษัทขายรถเขาเห็นชอบด้วยเป็นว่าถ้าผมไม่เอาเขาจะเอาแต่ว่าเรื่องมันก็อยู่ที่ผม ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าก็า,าอมกครั้งก็ตกลงเป็นอันว่าคนบอกขายภายในไม่ช้าไม่กี่วันเธอก็มาบอกเลิกอ่าเหตุผลต่างๆว่ารถมันมีความไม่เหมาะสม,มอะไรบ้างอันนี้ผมก็ทราบทราบว่าแกพูดพลาดไปเสแล้วผมก็เลยไม่เห็นเรื่องไม่เขาไม่คาดคันไม่ถือสัจจเดิม ไม่ถือการที่พูดกันไ่เดิมว่าต,ตอนแรกทีเดียวก็ยังไม่ได้ตกลงกันแน่นอนเป็นเพียงว่าถ้าเธอขายในราคานั้นจริงเราก็อยากขอปรึกษาหาหรือพวกกันก่อนถ้าก็เห็นสมควเราก็จะซื้อนี่ข่าวนี้ออกไปเขาก็มีการวิาพากษ์วิจารณ์กันต่างๆ มีการไปโทษคนที่ไม่มีการเกี่ยวข้องไปจ,จะร่วมกับต้มผมบ้างให้พูดนะพูดในความห่วงแต่ความจริงอาศัยขาดสติสมปชัญญะสตินึกได้สมปชัญญะรู้ตัวไม่มีในหนึหน่งก็ขาดพุทธภาสิตอิบอนึ่งว่ากล้าไข้ควรเสก่อนเราจะทำดีกว่าอันนี้ขาดไป มีการพูดกันทำนองนั้นข่าวไม่ก็ออกข้างนอกมีคนข้างนอกก็โจทย์ไปอีกด้านหนึ่งถึงว่าผมนี่ร่ำรวยมากถึงกับจะเอาเงินไปซื้อรถตราคาห้าแสนบาทที่เขาพูดกันเนี่ยก็พูดในความโหงใหญ่และไปโทษคนที่ไม่เกี่ยวข้องว่าพากันต้มผม นี่ก็สำหรับท่านหล l a เมื่อฟังแล้วท่านมีความรู้สึกยังไงคนประเภทนี้เราน่าจะโกรธแรือว่าเราน่าจะเกลียดหรือว่าเราน่าจะรักเพราะเป็นประเภทที่หนักไปกว่าคนตาบอดคำช้างคนตาบอดคำช้างในค่าคำช้างที่ขาก็คิดว่าช้างเหมือนเสา คลำช้างที่หางก็คิดว่าช้างเหมือนไม่กวาดคลำช้างที่หงวงก็คิดว่าวงวงช้างนี่เหมือนปลิงถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้รูปลักษณะของช้างจริงๆแต่เขาเองผู้นั้นก็ยังมีโอกาสทราบว่าช้างนี่มันเนื้อมันนิ่มหรือไม่แข็งซึ่งมันมีการฉลาดกว่าบุคคลที่พูดทั้งหลายเหล่านี้ ซึ่งเขาเหล่านั้นไม่รู้ความจริงแต่ถ้าว่าพยายามพูดให้พูดไปมันสร้างความเสียหายเยอะถ้าเราจะพูดกันอย่างชาวโลกในความเสียหายถ้ามันเลื่อนไปข้างนอกข่าวมันขยายตัวไปไกลแทนที่จะเป็นความเสียหายเรื่องเล็กน้อยมันก็เป็นการใหญ่ ในความเสียหายทั้งหลายเหล่านี้ชาวโลกเขาถือกันแต่สําหรับท่านหลายมีความรู้สึกยังไงถ้าท่านถูกแบบนี้บ้างท่านมีเจตนายอย่างหนึ่งและคนอื่นไปพูดอย่างหนึ่งการพูดพ่อบอกว่าห่วงใหญ่แต่ผลที่มันเกิดขึ้นคือความเสียหาย ถ้าผมเดา,เดาใจนะถ้ายังละกันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องโกรธนี่ถ้าจะโกรธเราจะโกรธใครเราจะโกรธตัวเราเองหรือว่าเราจะโกรธคนพูดตัวเราทําผิดเลยแล้วก็มันนั่งพิจารณาตัวเราเองว่ามันไม่ผิดที่เราคิดอย่างนั้นเรายังไม่ได้ตกลงกับเขา เพื่อในเพียงว่าถ้าเขาขายให้เราก็จะไปถามคนที่เขามีความชํานาญแต่คนที่เขามีชํานาญตั้งบริษัทรถก็บอกมันไม่ได้แน่เจ้านี้บอกราคาผิดถ้าว่าขายจริงๆถ้าเราไม่เอาเขาขอรับไปในเมื่อขอรับแล้วล้วก็บอกว่าถ้ารับไปยุเวลาที่ต้องการแล้วก็จะขอยืมใช้บ้างนะเขาก็ตกลงแต่พวกนั้นมันได้ทราบ ถ้าสำหรับคนที่ถูกกล่าวพาดพิงว่าร่วมกันต้มถ้าเขาเป็นคนธรรมดาเขาก็จะโกรธเพราะเขาพวกนั้นที่ถูกกล่าวหาเขาเป็นคนค้านว่าไม่เห็นด้วยนี่ความจริงพวกนี้ขาดนิสสมะร,ระะนังเสยโยการที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าใกล้ควเสียก่อนแล้วจะงทาดีกว่าเราเห็นน้ําใจของพนพวกนี้ว่ายังมีกิเลสหนามากนะัก นี่เราควรจะโกรธเขาไหมถ้าเราโกรธเขาก็ไม่ถูกถ้าเราจะโกรธเรามันก็ไม่ถูกทําไมจึงว่าไม่ถูกทั้งสองฝ่ายเพราะว่าเขายังมีกิเลสอยู่เราจะไปโกรธทําไมถ้าหาว่าเราโกรธตัวเรามันก็ไม่ถูกเรายังไม่ได้ทําผิดถ้ากิจนั้นมันสําเร็จขึ้นเราก็ได้ฟรี คนที่เสียสตังค์มาช่เราเรามีโอกาสนำของนั้นมาใช้ได้ฟรีแต่เราอาจต่ว่าสำหรับผมก็บอกว่าใครจะเข้าหุ้นส่วนบ้างผมก็ลองกำลังใจคนก็มีคนนั้นขอช่วยคนนี้ขอช่วยเห็นดีกันหลายคนเป็นว่าคนที่เห็นดีด้วยเราก็ต้องเชื่อแล้วก็สนเสริมกำลังใจว่าเขาหวังดีตรงงานในสาธารณประโยชน์ นี่เรามาทูพ่พูดพูดถึงด้ความโกรธเราควรจะโกรธหรือไม่โกรธเพราะเราตอบว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดาของโลกพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่านินทาประสังสาเป็นโลกรธรรมดาการนินทาดังสรรเสริญเป็นธรรมดาของโลกเราต้องวางใจเสีย ถ้ามัเอินท่านนางหลายจะพบอย่างนี้เขาจงจำปฏิบัทาขครงท่านผู้เฒ่าที่องค์สมสเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเจ้าไม่โกรธในฐานะที่คนจะโกรธเจ้าไม่เกลียดในฐานะที่คนจะเกลียดเจ้าไม่รักในฐานะที่คนจะรักเจ้าไม่ผูกพันในฐานะที่คนจะผูกพัน เมื่อจิตของเจ้าทรงอารมณ์อย่างนี้ชื่อว่าเจ้าเป็นพระอรหันต์ขีนาศพตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนื่เป็นอนุวาถ้อยคำนันหลายเหล่านี้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนันหลายจนจำไว้อย่าสนใจกับวาชาของคนที่สันเริญหรือว่านินทาถ้าเราอย่โกรธก็ควรอยโกรธจุเสักนิดหนึ่งกลัวใครกันดี โกตวัาตะสงสารหรือวัาตะทงสารมันก็ส่งตัวเราก็ควรจะโกรธจิตของเราที่ยังคบหากับกิเลสตัณหาอุวาทานและกุศลกรรมที่ดันมาเกิดในดินแดนในภพที่มันเต็มไปได้วยความเร่าร้อนโกรธตัวก็ไม่ได้โกรธคนอื่นก็ไม่ได้ต้งโกรธใจ โกรธใจแล้วทาไมก็พยายามห้ำหันใจให้กิเลสมันหมดไปตอนนี้มาพูดกันถึงว่าถ้าเขาบอกคลกราพูดถ้าเราฟังเขาพูดมันเป็นปัจจุบันพอเขาพูดจบไปมันเป็นอดีตเขวาวา,าจาที่เขาจะพูดต่อไปข้างหน้าเขายังไม่พูดมันเป็นอนาคต พระพุทธเจ้าทรงสองนให้เราปฏิบัติแบบไหนให้ปฏิบัตินในวิปัจจุบันเป็นสําคัญปัจจุบันจริงๆในวาทะของเขาทั้งหลายเหล่านั้นมันเดียวเดียวเท่านั้นพูดจบหายไปต่อไปมันก็เป็นอนาคตตอนนี้ผมนึกถึงพระราชดำมรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้ารอยี่สิบ มีโอกาสเข้าเฝ้าท่านท่านได้ทรงตัดว่าเรื่องที่เกิดที่เมืองยะลาเสียงระเบิดตูมขึ้นมาแล้วมันเงียบไปพระองค์ทรงตรมิตว่าถ้าเราจะไปสนใจกับเสียงระเบิดนั้นมันก็ระเบิดไปแล้วมันเป็นอนาคตไั่เป็นอดีตถ้าเราไปสนใจกับมันปัจจุบันของเราจะใช้ไม่ได้งานปัจจุบันจะเสีย ทรงทํางานปัจจุบันตลอดไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปเวลาที่จะทรงสำร็จเยี่ยมเยยนไปชากรของพระองค์ก็ทรงตริว่าถ้าหากว่าเราจะคิดว่าเดินไปความไอเรื่องระเบิดไม่จะเกิดระเบิดกันอีกนั่นมันเป็นอนาคตมันยังไม่ระเบิดงานปัจจุบันเราทำห้สำเร็จรูปดีกว่า นี่พระราชประรอบพระบาทสมเด็จจ้หัวควรจะจำไว้ถูกต้องตามพระพุทธพจน์บทพระบาลีที่สมเด็จพระเยสีทรงตรัสว,ว่าเรื่องของอดีตอนาคตอดีตก็ดีอนาคตก็ดีอดีตที่ล่วงมาแล้วอย่าตามนึกถึงสิ่งที่เป็นอนาคตมันยังมาไม่ถึงอย่าสนใจสนใจปัจจุบันเป็นสำคัญ เราจะคิดไปเสมอว่าคนเราจะดีหรือจะชั่วนี่ไม่อยู่ทช่อยู่ที่คํานินทานหรือสรรเสริญจะดีหรือจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเรากระพฤติปฏิบัติถ้าเราปฏิบัติด,ดีใครติแล้วเรา่าเลวเราก็ไม่เลวไปตามนั้นถ้าใครติแล้วเราปฏิบัติชั่วใครชมเขาเราว่าเราถ้าเราทําชั่วเขาสรรเสริมมันดีเราก็ไม่ดีไปเราไม่ดีไปตามคำกขาพูด เราจะดีจะช่ว์มันก็อยู่ที่การปฏิบัติต่อจากนี้ไปผมจะเอานำนำพระพุทธนำรัตพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่ตรงตัดไว้ในพระตรปิฎกสุตตนิพิดกสังยุตนิกายสักขาทวากักมาเล่าสู่กันฟังเสียกเล็กน้อยตามพระไปพระไตรปิฎก แต่งกล่าวว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระวิรวันอันเป็นที่พระยทานเยือกเยแต่ของพระราชามาคตในเขตกรุงราชคฤห์โดยสมัยนั้นนางพรามณีชื่อว่าท่านนันชานีแหงพรามผู้เป็นบริวารของพรามผู้มีชื่อว่าภาระทวาเจโคดคนหนึ่ง เป็นผู้มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แต่ความพูนพรามพวกนี้แต่ความจริงเขาไม่คบพระพุทธเจ้าครั้งนั้นนางพนัญชามีพระมณีกำลังจยนลอมาหารไปเพื่อให้แก่พรมพรารัตวาจโคตรก้าวพลาดจึงเปล่งวาชาทานสามครั้งว่า ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นอรหันต์พระองค์นั้นขอนอบน้อมแด่พระเจ้าบหว้สามครั้งนะเมื่อนางนันทชานีพรามณีกล่าวดังนั้นแล้วรามภารทวาชโคตรได้กล่าวกับนางนันทชานีพรามณีว่าอีหญิงถอยนี่กล่าวคุณเขาสมณนาล้นอย่างนี้ ไม่ว่าในที่ไหนไหนนอ้หญิงถอยบัดนี้เราจะยกวาทะของพระสมณะโคดมนั้นของเจ้าหมายความว่าเราจะขู่ตะคอกทําลายความดีของพระสมณะโคดมนางนันทชานีพระมณีกล่าวว่าพรามณ์ฉันยังไม่เห็นบุคคลใดอจยพึงยก ห้อยคาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้นในโลกนี้ได้พร้อมไปด้วยทีวันโลกมารโลกและพมโลกมูสัตว์พร้อมไปด้วยสมณนะและพรามรติวดาทั้งหมดดูก่อนพรมเอาเถิดท่านจงไปไปแล้วจะได้รู้จักพระองค์ลำดับนั้นพรมภาระถ้าว่าจะโคตรโกรธจัด เ้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสุนทรสวัสดิ์ทั้งที่ทั้งที่ประทับท่ันแล้วสนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งอยู่นี่ควรส่วนข้างหนึ่งนี่เขาแยคขมขีพระพุทธเจา้รารมนั่นนั่งแล้วได้กล่าวกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวา่าบุคคลฆ่าอะไรได้ย่อมนอนเป็นสุขฆ่าอะไรได้ ย่อมไม่เศร้าโศกข่าแต่พระโคดมองย่อมชอบใจในการฆ่าทำอะไรเป็นธรรมอันเอกพระพุทธเจ้าทรงตอบว่าบุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุขฆ่าความโกรธได้ย่อมไม่เศร้าโศกดูก่อนคราม พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมสรนเสริญการฆ่าความโกรธอันมีมูลเป็นคิดมีที่สุดคือความคลายเพราะว่าบุคคลฆ่าความโกรธได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศกเป็นอันว่าเมื่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวดังนี้กรามก็ชอบใจมีความเลื่อมใสขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา ภายในไม่ชาติให้กับมนุอลาตผลเป็นพระอริยบุคคลองค์สำคัญองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนาที่ผมนํำพระพุทธพบทธบาลีที่ปรากฏมาในพระไตรปิฎกเอามาพูดกับท่านอย่างนี้ก็เพื่อบังเคลื่อนเตือนใจว่าการนินทาว่าร้ายของคนบางทีคนเนี่ยก็ชมเรา เรยกว่าเขาเกล่าวด้วยความห่วงยเหมือนกับคณะบุคคลคณะหนึ่งที่พูกล่าวแล้วเมื่อกี้นี้เขาจะเป็นใครก็ช่างไม่เรื่องมันเกิดขึ้นสองสามวันนี้เองเพราะว่าวันที่พูดนี้ก็เป็นพูดเป็นวันที่สิบเอ็ดตุลาคมแี่พฤศจิกายนตอนนี้เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นก่อนวันที่หกคือก่อนกระทินเป็นคำมีภาพวิจารณ์หนัก วิภาวิจารณ์นี่ถ้าฟังกันไปจริงๆเหมือนกับว่าเป็นความห่วงใหญ่แต่ว่าไอ้ความห่วงใหญ่นี่แหละวาจาที่พูดไปว่าอาศัยการไม่ละมัดระวังเมื่อกลายเป็นพิษสำหรับบุคคลหรือวิสภาคบุคคลคนที่เป็นศัตรูได้ถ้าเขาทราบข่าวนี้แล้วเขาจะหาว่าแหมนั่น่ะอิลาตาองตาลงองนั้น สอนลูกศิษย์ทุหาจังเยอะแยะที่ไหนได้ก็กลายเป็นคนโลภโมโทสันสะสมทรัพย์ไว้ตั้งห้าแสนซื้อรถได้ความจริงเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้ทราบว่าผมไม่มีสตังแต่ว่าผมเห็นว่าคนเสนอเนี่ยเสนอผิดราคาเมื่อเสนอผิดราคามาแล้วก็มีคนบางคนเขายอมรับ ว่าเขาขายได้จริงผมขอรับถ้าภารก,กิจเ,เป็นส่วนสธนาธารณประโยชน์ตามว่าหลวงพ่อจะทำก็เอารถนี้ไปใช้ได้แต่ผมก็ลองกำลังใจคนวันดูที่ว่าใครบ้างที่เห็นดีเห็นงามกับงานนี้บ้างก็มีคนหลายคนจะบอกว่าช่วยกันออกเป็นรายเดือนแต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคณะของเราเองเกิดความห่วงใหญ่ที่พาดวิจัยกันใหญ่ อันนี้เรื่องท่านหลายเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นนี่เกิดขึ้นกับผมนี่มันไม่หนักใจผมถูกด่าถูกว่าถูกดินทานถูกทิ่มถูกตำมาแสบพอแล้วยังกระทั่งหนังผมนี่มันหนาด้านไปหมดใจก็ดันใครจะพูดใครจะว่าอะไรนี่ไม่สำคัญผมห่วงท่าน ขอท่านทั้งหลายจงจำไว้ว่าขึ้นชื่อว่าความโกรธอย่าให้ปรากฏในจิตตามที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิกล่าวว่าถ้าเราฆ่าความโกรธเสียได้แล้วเราก็นอนเป็นสุขนอนมันก็เป็นสุขนั่งมันก็เป็นสุขหลับมันก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขาะอ,อะไรเพราะว่าท่าของคนที่กล่าวไปเนี่ยถ้าเราโกรธมันก็แค่นั่นแหละมันไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าเราโกรธเขาเราก็เลวถ้าเขาโกรธเขาเขาเขาโกรธเราเขาก็เลวถ้าต่างคนต่างรธมันก็ต่างคนต่างเลวนี่เราทำยังไงถ้าต่างคนต่างไม่โกรธก็ต่างคนต่างดีเป็นอนวนาปนีต่อไปขอาน,นหลายจุลมัตระวังใจไว้นึกไว้เสมอว่านินทาประสังสา ขึ้นชื่อว่านินทาด่สันเสรินี่เป็นธรรมดาของชาวโลกชาวโลกทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครพ้นการนินทาด่สันเสริญนี่เป็นการหนึ่งเรื่องการรู้เท่าไม่ถึงการของบุคคลผู้หวังดีนี่มีความสําคัญมากบุคคลที่มีความหวังดีแต่ว่าพูดไปแล้วมันกลายเป็นหวังไร้อันนี้ต้องมีการระมัดระวังให้หนัก ได้พูดไปมันเป็นภัยแต่พูะอาศัยความรู้เท่าไม่ถึงการของเขามีอยู่จึงพูดอย่างนั้นเกิดขึ้นมันก็สร้างความเสียหายสําหรับบุคคลที่ถือว่ากิเลสเป็นกิเลสเป็นเจ้าเป็นานายแต่คนที่มาย,ยึดถือกิเลสแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานพ่นขอท่าน้นหลายจงระวัตวังอารมณ์นี้ไว้มาก เรื่องอารมณ์ของการตัดความโกรธนี้ผมจะนำมาพูดไหลเที่ยวหน่อยเพราะว่าพระพุทธเจ้าตัดเรื่องราวติดต่อกันไม่หลายเรื่องผมจะนำมาทุกเรื่องเพราะอะไรเพราะความโกรธเป็นปัจจัยใหญ่ถ้าคนเราไม่โกรธที่อย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ระงับหมดถ้าเราไม่โกรธเรามีอารมณ์เป็นสุข ถ้าเราไม่โกรธคนที่สัมผัสกับเราเขาก็มีอารมณ์เป็นสุขแต่ว่าคุณเลวอย่างเทวทัตทํำยังไงก็แก้ไขไม่ได้ในตอนใกล้จะหมดเวลาผมขอให้เตือนท่านไว้ว่าให้นึกถึงพระราชนำรัสขบาทสมเด็จเจหัวตัเชเการทีเก่าที่ทรงมีพระราชนาัดตไปว่าเสียงระเบิดเกิดขึ้นตั้ง ผมก็มีความรู้สึกว่าเสียงระเบิดนี่มันเป็นอนาคตไปแล้วมันหายไปแล้วถ้าเราไปสนใจกับอนาคตเรื่องของอนาคตป,าปัจจุบันก็จะไร้ผลตอนที่เราเยี่ยมประชาชนคิดว่าถ้าขาค้ามาเกิดระเบิดอีกจะทํำยังไงทรงตัดสินว่าไทยว่ามันจะยังไงก็ช่างนั่นมาเป็นอนาคตทำไงให้เราให้ครบถุวนในปัจจุบัน ฉะนั้นขอพวกท่านก็เหมือนกันอนาคตดีอดีตดีมันจะเป็นยังไงก็ช่างเอาเวลานี้ทําใจของเราให้ชนะความโกรธก็แล้วกันอารมณ์ที่ชนะความโกรธได้ถือศัพท์ว่าช่างมันใครเขาจะชมก็ช่างมันใครเขาจะนินทาว่าร้ายก็ช่างมันเราไม่ดีไม่ชั่วเพราะการนินทาและสรรเสริญข้บุคล อรบบันดาท่านพุทธศาสนิกนชนเวลาการที่จะพูดกันก็นหมดแล้วพรุ่งนี้ต่อกันใหม่เรื่องความโกรธตอนนี้ไปก็ขอให้ท่านั้หลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นอยู่ในอิรยาตทั้งสี่ควบคุมอารมณ์ของท่านให้มีสมาธิจิตอย่าลืมกนหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาสายยิ่งกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี